เอาเทนเละมาบีแบบโอ้บอแบบต้นเทกเก็มึมองอยู่จมึงเลยกูแบบมังกูบังตอนเย็นนะครับตอนเย็นเราต้องเอาวัวเขาขอบแล้วก็ต้องเอาฟางให้มันกินด้วยครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรกินกินแต่กินแต่มาม่าช,ช่วงนี้ช่วงนี้ถึงจะตัดหญ้า

Mô trái này đi nó Đấy uốn uốn Ừ cũng, uống, uống. Đánh, cũng, Rồi Rồi ấy lưu khơi chơi này lúc đi làn nữa chứ Cái đá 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 này lúc đi làn này lúc đi làn Chắc Chắc làn của bà Bấm chắc rút Nhưng mình chắc cái ôm mô này Anh ấy đã bấm ăn Bấm này เออระประมาณนี้ฮะเลยมองนดะ้ค่อยๆมันกี่กองแล้วล่ะนู่นมันระอะไรคะไม่ถึงยังไม่ถึงกองเลยดูวัวมันมองกล้องพ่อเออมันก็อยากออกกล้องเหมือนกันแหละมันก็อยากออกกล้องเหมือนพ่อใช่ไหมออมันมองหนงูจ้ะ

กังกงดีนะกือฮึอักดีอักรานี่กเลยฮะกันหันมาหน่อยวุ้ยลองแตงนิ <S <S ้ง